สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน พบกับคุณครูแม่ตังนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของตัวเราและครอบครัวจากภาพถ่ายและสิ่งของเครื่องใช้ นะคะเอามาดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะ วันนี้หลังจากที่เรียนจบแล้ว นักเรียนจะสามารถอธิบายวิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์หลักฐานที่ใช้ในการสืบค้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวและตัวของเราได้เช่นกันนะคะ วันนี้จุดประสงค์มีอยู่ 2 ข้อ นะคะ วิธีการสืบค้นข้อมูลเราจะทำยังไง การศึกษาประวัติของตนเองและครอบครัวนะคะ จะทำให้เราทราบทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครใช่ไหมคะ ครอบครัวเรามาจากไหนเนี่ยเราถึงจะต้องศึกษาประวัติและความเป็นมาของตัวเองนะคะ ศึกษาได้จากที่ไหนบ้าง เราสามารถที่จะหาข้อมูลของตนเอง และครอบครัวของเราได้จากหลักฐานดังต่อไปนี้นะลูก 1. สูติบัตร 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. บัตรประจำตัวประชาชน 4. ภาพถ่าย 5. สิ่งของเครื่องใช้ และสุดท้ายก็คือหลักฐานจากอะไรคะ หลักฐานจากการสอบถามนั่นเอง การสอบถามจากผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเราไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะ นี่คือวิธีการสืบค้นข้อมูลที่เราสามารถที่จะหาข้อมูลในเรื่องของตัวเราเองได้นะคะต่อไปมาดูต่อเลยหน้าตาของสูติบัตรเป็นยังไง ตามนี้ทุกคนมีนะคะ ช่วงวัน ในช่วงที่เราเกิดเนี่ยเราทุกคนก็ต้องมีสูติบัตรแบบนี้นะคะสำเนาทะเบียนบ้านก็สืบค้นได้จากที่นี่นะคะ บัตรประชาชน นะคะก็ได้ภาพถ่าย ก็ได้นะคะภาพถ่ายของเราหรือครอบครัวก็ได้ ซึ่งภาพถ่ายนี้จะบอกให้เรารู้ว่าเราหรือครอบครัวของเราเนี่ยทำอะไรในช่วงเวลาไหน อย่างเช่น วันหยุดเสาร์อาทิตย์เมื่อตอนที่ฉันอายุ 15 ปีน่ะคุณพ่อคุณแม่ฉันพาฉันไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทราบข้อมูลว่าวันหยุดเราไปเที่ยวทะเล หรือน้ำท่วมดูเหตุการณ์น้ำท่วม น้ำท่วมในปีพุทธศักราช 2554 อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้รู้ว่าน้ำท่วมเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในประเทศเรา นะคะหรือสมัยก่อนจะใช้อะไรคะสมัยก่อนเวลาที่เราทำนาเราก็จะใช้ควายในการไถนาก่อน ซึ่งสมัยนี้ใช้ไหมคะสมัยนี้เอารถเลยค่ะใช้รถไถไถไปเลยค่ะไม่ต้องใช้ละไม่ต้องใช้แรงงานควายแล้วนะคะแล้วนักเรียนมาดูบ้านบ้านในสมัยก่อนส่วนมากก็จะทำเป็นแบบบ้าน บ้านยกขึ้นมามีเสาบ้านใช่ไหมคะ เสาเตี้ยๆแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปแล้วก็อยู่ข้างบน ซึ่งในสมัยนี้ก็มีทั้งชั้นล่าง ชั้นที่1ชั้นบนชั้นที่2แบ่งเป็น2ชั้น แต่ในสมัยก่อนชั้นล่างเขาจะมีไหมคะ ชั้นล่างเขาจะไว้สำหรับ เลี้ยงไก่บางทีก็ใช้สำหรับเป็นคอกวัวคอกควายอย่างเงี้ยนะคะ ชั้นบนก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของคนในสมัยก่อน และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งของเครื่องใช้ นะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่ตกทอดกันมาในแต่ละครอบครัว นะคะ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายตกทอดกันมา อย่างเช่นตู้ เตียง พัดลมแบบเก่า หรือว่าเตารีดที่ใช้ถ่าน ในสมัยก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งของเครื่องใช้นะคะ จะบอกให้เรารู้ว่าเมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ใช้ชีวิตอยู่ยังไง บางครั้งก็ช่วยบอกให้เรารู้ว่าการประกอบอาชีพอย่างเช่น การขายของการขายอาหารในสมัยก่อนกับสมัยนี้มันก็แตกต่างกันเช่นกัน นะคะ นักเรียนเห็นไหมอันนี้คืออะไร เครื่องพิมพ์ดีด ใช้พิมพ์เอกสารในสมัยก่อน สมัยนี้ไม่มีให้เห็นแล้ว จะใช้เป็นอะไรแทนคะในการพิมพ์โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์แทนทั้งหมดเลยนะคะจักรเย็บผ้า ใช้ตัดเย็บเสื้อผ้าในสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ก็หายากเช่นกันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีแต่จักรเป็นแบบจักรเย็บผ้าที่ใช้อะไรคะ มีไฟฟ้าปื๊ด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 เลยนะคะ จะไม่ได้ใช้แบบแรงเราเหยียบตรงข้างล่างแล้วก็เย็บเย็บเย็บไปเหมือนในสมัยก่อน เตารีดเนี่ย โอ้โห เตารีดอย่างหรูเลย สมัยก่อนเตารีดอย่างหรูและหนักมาก หนักมาก หนัก เพราะมันเป็นอะไรคะ มันไม่ใช่ไม้ มันเป็นเหล็กนะคะ เตารีดนี่มันเป็นเหล็ก เตารีดตัวนี้นะคะ ในสมัยก่อนจะใช้ถ่าน ที่เราใช้สำหรับทำกับข้าวเนี่ย ถ่านแดงๆเนี่ย คีบถ่านมาใส่ในเตารีด แล้วก็ปิดฝาเตารีดลง แล้วค่อยใช้รีดเสื้อผ้าให้เรียบ สมัยก่อนจะไม่มีไฟฟ้านะคะ เขาก็เลยใช้เตารีดแบบนี้แทน นะ ตะเกียงในสมัยอดีต อย่างที่บอกว่าสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า บ้านทุกหลังต้องมีตะเกียงใช้ แล้วก็ใช้น้ำมันหยดลงไปเป็นน้ำมันก๊าซอยู่ในตรงช่วงตรงกลมๆข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีไส้ขึ้นมาก็จะจุดไฟตรงนี้ก็จะเป็นไฟได้เป็น ทำให้เกิดแสงสว่างได้นั่นเองนะคะ โทรทัศน์ในสมัยอดีตเป็นแบบจอขาวดำยังไม่มีสีนะลูก โทรทัศน์ในสมัยอดีตจะเป็นขาวดำมองได้ดูได้เหมือนโทรทัศน์ทั่วไปแต่ไม่มีสีนั่นเอง มีแต่สีขาวกับสีดำคนภาพก็จะเป็นสีขาวสีดำ นะคะ สรุปสั้นๆนะคะ การค้นหา ข้อมูลของตนเอง เราจะสอบถามประวัติความเป็นมาของตนเองได้จากใครคะ จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่นเองนะคะ มีสิ่งใดบ้างคุณครูจะถามนิดนึงว่ามีสิ่งใดบ้างที่จะสามารถบอกประวัติความเป็นมาของครอบครัวเราได้ สมมติเรานั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีสิ่งใดบ้างที่จะบอกความประวัติความเป็นมาของครอบครัวเราได้ รูปถ่ายได้ไหมคะ รูปถ่ายบุคคลสำคัญในครอบครัวก็สามารถบอกได้และอย่างที่คุณครูอธิบายไปเมื่อตอนต้นว่าสูติบัตรนะคะบัตรประชาชนหรือสอบถามจากญาติพี่น้องนะคะหรือสำเนาทะเบียนบ้านสิ่งเหล่านี้ก็เป็นหลักฐานที่ใช้บอกว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะบอกความเป็นมาของครอบครัวเราได้เช่นกัน วันนี้ก็จบเกี่ยวกับในเรื่องนี้แล้วนะคะเกี่ยวกับการ เล่าประวัติความเป็นมานะคะประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวว่าเราจะสืบค้นได้จากที่ไหน นะคะเพราะฉะนั้นพอจบเรื่องนี้แล้วนักเรียนก็ต้องทำแบบฝึกหัดได้ใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดวันนี้มีไม่ยากเลย ให้นักเรียนวาดภาพ สิ่งของเครื่องใช้ในสมัยอดีต มา คนละหนึ่งภาพให้คุณครูดู นะคะได้ไหมคะ ที่จะบ่งบอกว่าสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญกับครอบครัวของเราอย่างไรบ้าง ได้ไหมคะได้เนาะอย่างเช่นเมื่อกี้คุณครูมีตัวอย่างโทรทัศน์เนี่ยสิ่งของเครื่องใช้ก็จะเป็นโทรทัศน์มีความสำคัญยังไงกับครอบครัวของเราโทรทัศน์เป็นโทรทัศน์เครื่องแรกของครอบครัวตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตาทวดของผมครับเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ใช้การไม่ได้แล้วก็เขียนลงไป นักเรียนลองมองหาในบ้านเราเนี่ย มีสิ่งของเครื่องใช้อะไรที่เป็นหลักฐานที่ว่าใช้มานานแล้วตั้งแต่สมัยอดีตแล้วยังคงอยู่เลือกมาแค่หนึ่งอย่าง นะคะแล้วก็วาดภาพให้สวยงามระบายสีสวยงามและบอกความสำคัญด้วยว่ามีความสำคัญกับตนเองและครอบครัวของเราอย่างไร จบเกี่ยวกับคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะรักษาสุขภาพนะลูกสวัสดีค่ะ